ส่วนการสร้างความรู้ให้กับประชาชนเท่าทันกลโกงของมิจฉาชีพจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อที่ผ่านมาเราก็จะเห็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาให้ความรู้นะคะรวมถึงออกประชาสัมพันธ์กันหลายที่
ครับ
มีการไปแปะป้ายให้ข้อมูลตามปั๊มน้ำมันต่างๆเนี่ยนะคะโดยเฉพาะตามห้องน้ำก็พยายามเดินหน้าในหลายจุดนะคะอย่างก่อนหน้านี้เนี่ยตำรวจเขาก็ร่วมกับเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือว่า
อืม อา
CP สร้างภูมิคุ้มกันนะคะหรือเรียกว่าวัคซีนไซเบอร์เขาทำมาตั้งแต่ประมาณสักช่วงต้นปีที่ผ่านมานะคะโดยร่วมกันผลิตแล้วก็เผยแพร่ข้อมูลความรู้กลโกงในรูปแบบต่างๆแล้วเขาก็เอาข้อมูลเหล่านี้เนี่ยไปติดไว้ตามร้านสะดวกซื้อก็คือ 7-Eleven เนี่ยนะคะมีอยู่ทุกที่ทั่วประเทศนะคะคนที่เข้าไปก็จะได้เห็นนะคะจะได้รู้เท่าทันภัยออนไลน์ที่เกิดขึ้นและปัจจุบันนี้ก็ยังคงมีการรณรงค์และทำเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องค่ะโดยทางพลตำรวจเอกสมพงษ์ชิงดวงที่ปรึกษาพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติร่วมกับผู้บริหารในเครือ CP นะคะประชาสัมพันธ์โครงการรณรงค์สร้างความตระหนักรู้และป้องปรามภัยอาชญากรรมออนไลน์เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันเกี่ยวกับภัยออนไลน์ซึ่งตั้งแต่2หน่วยงานเขามีการทำบันทึกความร่วมมือตั้งแต่เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะก็มีการจัดทำสื่อโปสเตอร์ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับประกอบมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีรวมถึงเรื่องของบัญชีม้าออกไปเผยแพร่ภายในร้าน 7-Eleven กว่า 14,000 สาขาทั่วประเทศ พลตำรวจเอกสมพงษ์บอกว่าการขอความร่วมมือ CP เพื่อเผยแพร่สื่อประชาสัมพันธ์มาเตือนภัยประชาชนเนี่ยนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยแม้สถิติการรับแจ้งความผู้เสียหายทางออนไลน์จะลดลงแต่ว่าคือมันลดลงอย่างที่ไม่ได้มีนัยสำคัญคือไม่ได้ลดลงมากเนี่ยนะคะยังมีประชาชนตกเป็นเหยื่ออยู่เพราะฉะนั้นก็ต้องหาช่องทางเข้ามาเพิ่มเติมนะคะเพื่อให้ประชาชนเนี่ยรับรู้ถึงข้อมูลข่าวสารได้มากขึ้นจะได้ไม่เชื่อไม่โอนนะคะแล้วก็ไม่ไปรับจ้างเปิดบัญชีม้าค่ะ
ไม่เชื่อไม่รีบไม่โอน นะครับ ไม่เชื่อก็คือว่าอะไรที่โทรศัพท์เข้ามานะครับท่านอย่าเพิ่งเชื่อหรือทาง Facebook หรือทางออนไลน์นะครับ ไม่รีบนะครับ ท่านตรวจสอบข้อมูลก่อนหรือถามคนที่มีความรู้นะครับ แล้วก็ไม่เชื่อแล้วก็ไม่โอน ครับสิ่งสำคัญคือไม่โอน นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มีความสำคัญก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนนะครับ ว่าสูตรนี้จะลดการถูกหลอกลวงจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้ แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับ แก๊งคอลเซ็นเตอร์จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่มีบัญชีม้า เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนนะครับ ที่ไปเปิดบัญชีแล้วตัวเองไม่ได้ทำธุรกรรมทางการเงินเนี่ย ขอร้องนะครับ ท่านอย่าไปเปิดให้ใครนะครับเพราะท่านมีความผิดทางกฎหมายนะครับ มีโทษทางอาญา
ตำรวจกับเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยก็คล้ายกันคือเป็นบริการสาธารณะ 24 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นโอกาสเนี้ยก็โครงการนี้ก็เป็นการสร้างความตระหนักรู้นะครับ การที่กระจายไป 14,000 สาขาของเซเว่นเนี่ยก็เป็นการที่ทำให้คนที่เข้ามาต่อวันเนี่ยจำนวนมากเนี่ยได้รับรู้